あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。
อันยองทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับฟายูหรือฟุยเองนะคะ และวันนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Genshin Impact ค่ะ แล้วก็อยู่กับน้องกะทิเช่นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฟุยกำลังนั่งขอพรอธิษฐานว่า วันนี้จะได้ห้าดาวหรือเปล่า แต่จริงๆก็มีการันตีเอาไว้แล้วนิดนึงนะคะเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมาเปิดกาชาต้อนรับปีใหม่แล้วค่ะ แน่นอนนะคะว่าปุยเนี่ยขอ Happy New Year สำหรับทุกคนเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็แน่นอนนะคะว่า อย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ ป้องกันเอาไว้ก่อนนะเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งปุยเนี่ยก็ไปเก็บมาให้แล้วเนาะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราเนี่ยจะเปิดกี่โลกันวันนี้ แน่นอนนะว่าเก็บเนี่ยสีรุ้งไปแล้วใช่ไหมสิบอัน แล้วก็เก็บสีฟ้ามาห้าสิบอันนะคะ ก็จะห้าสิบโลพอดี ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มเลย ก็หวังนะคะ เล็กๆว่ามันจะมีทองมาให้ฟุยนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกตั้ง เอ่อ ห้าสิบ รวมสีรุ้งด้วยนะ อืม อ่า ได้สมุดมานะคะ เหมือนลุ้นด้วยใจจดใจจ่อว่าจะได้หรือไม่ได้อะ อ่าและแล้วนะคะ ความเกลืออันแรกของเราก็คือสมุดหนึ่งเล่มนะคะ เออ ขอสีดาวก็ได้นะ แบบตัวละครสีดาวอย่างเงี้ย อยากจะมาปลดดาวนะ ตัวละครฟุยก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าหวังเอาไว้เล็กๆนะคะ ว่าจะได้ดี เอ่อ ดีโอนาใช่ไหม อืม น้องแมว น้องแมว อยากได้น้องแมวมาอยู่กับฟุยนะ แน่นอนว่าโลต่อไปก็ยังคงไม่มีนะคะ อ่า บาบาร่า เอามาบาบาร่ามาปลดสีดาวนะคะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ปั้นบาลา แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปั้นบาบาร่าแล้วเนาะ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอามาก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย โลนี้ไม่แค่บาบาร่าเองเหรอวะเนี่ย เอ้ย จริงปะเนี่ย โลแรกสมุดอย่างเดียว โลที่สองบาบาร่าอย่างเดียว เอ้ย มันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้สิ เหมือนลุ้นอีกแล้ว ขอสักอันได้ไหมเฮ้ย อ่ะ หนังสือมา อ่ะ โอเค อ่า มีไหมอ่ะ อ่า หนังสืออีกแล้ว หนังสือสองเล่ม เอ้ย ดาบ ดาบใหญ่ อ่ะ อาวุธสีดาวสามอัน เออ ก็โอเคนะ ก็ดีกว่าเอา ก็ดีกว่าอาวุธสีดาวหนึ่งอันใช่ป่ะ เออ ขอพร ขอพร ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อ่า ยังคงไม่ได้นะคะเนี่ย เอ้ย ขอตัวละครได้ไหมอ่ะ ขอตัวละครได้ไหมอ่ะ อ่า น้องเดียวน่าละค่ะ เอ้ย อยากได้อยู่ ได้น้องเดียวน่ามานะคะเนี่ย happy ค่ะ happy อืม เอ๊ะ แต่โลนี้มาเพื่อน้องเดียวน่าตัวเดียวเลยใช่ไหมอ่ะ เอ้ย ไออื่นก็ได้นะ เหลือนิดเดียวแล้วว่าเหลือแค่สาม เหลือแค่สองโลปะยี่สิบโล เออ อ่า ไม่ได้เลยเหรอคะเนี่ย ตัวละครหน่อยก็ได้นะ เอ้ย ธนู ธนูเหรอ ไม่ค่อย อ้า สุโคต สุโคตมาแล้วค่ะ เอ้ย ตัวน้ำแข็งเรียกชื่อไม่ถูก อะไรนะ ฉงยิงเหรอ อ่ะ เรียกชื่อไม่ถูก อืม แล้วก็มีดาบ เอ้ย โลนี้มีสองตัวละครสอง สอง สองอาวุธ เอ้ย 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 นั่นแหละ สองอาวุธสี่ดาว อ่า โลสุดท้ายแล้ว โลสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะ จริงๆอะไอโลเนี้ยจริงๆมันก็ เขาบอกว่าการันตีที่เก้าสิบใช่ไหม แต่ว่าปุยอะเปิดเทสลงไปแล้วเจ็ดสิบนะคะ แต่ว่าเฮียไม่มานะ อ่า ก็เลย แน่นอนละค่ะว่าอาจจะมาแล้วมันก็มาจริงๆด้วย อืม ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะ อ่า เบนเน็ต โอเค เอามากดดาวหนึ่งดาว อืม ไม่ค่อยหวังนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้การันตีแล้วว่าการันตีที่เก้าสิบ แต่ว่าอันนี้คือโลที่แปดสิบนะฮะ ก็ จริงๆเราก็ไม่ได้ค่อยอยากจะได้น้องอยู่แล้ว แต่ว่า อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มาก็ดีต่อใจเหมือนกัน ดีกว่า ดี ดีกว่าการันตีที่โลเก้าสิบใช่ปะ เออ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแต้มไปแลกเนาะ อืม ซึ่งก็น่าจะได้มาอีกสักสิบโล โดยประมาณ เนี่ย อ่า ได้มาแล้วห้าอันนะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะแลกได้สี่อัน โอเค มันก็จะมีเก้าอันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อัพตัวละคร อืม ถ้าเราอัพตัวละครเนี่ย มันก็จะได้ อย่า อะไรนะ ต้องพูดว่าจากหนึ่งไปยี่สิบเนี่ย แล้วก็เลื่อนขั้นเนี่ย เราก็จะได้เพชร ไม่ใช่เพชรสิ ต้องพูดว่าได้ ได้ที่เปิดกาชามาหนึ่งอันอะ เออ พูดงี้ดีกว่า ใช่ แล้วเราก็จะเลือกอัพน้องเดียวหน้านะคะ คุยเป็นคนชอบใช้ไอ้เนี่ย อ่ะ นี่ไง เห็นไหม มันก็จะได้ใช่ไหม อืม ฟุยเป็นคนชอบใช้สมุดสีฟ้าก่อนนะคะ สีม่วงเอาไว้ทีหลัง เอาสีฟ้าก่อน อ่ะ แล้วก็เลื่อนขั้นให้น้องเลยค่ะ เราก็จะได้เม็ดมาแล้วอีกอันหนึ่ง แล้วเราก็จะได้เปิดอีกสิบโล ดีต่อใจ happy ไปค่ะ ขอพรจากนางฟ้าเทพธิดาที่นั่งอยู่ตรงปลายมือ ขอแล้วนะ สิบโลสุดท้ายของฟุย สิบโลสุดท้ายของฟุย เออ เฮ้ย มาแล้วล่ะค่ะ สีทองอย่างนี้ ก็หวังเล็กๆว่าจะเป็นดีลุกนะ ใช่ไหมล่ะ ขอได้ไหมดีลุกอะเออ เอามาแทนชิงลิง อืม ได้ไหม ได้หรือเปล่า ได้ไหม ลุ้น จะหมดแล้ว อุ้ย ลาเซอร์ อ่ะ กดดาวลาเซอร์ เออ เออ มัน อืม กัดปากตัวเองนะ ก็ อืม โมนามาทำไมเนี่ย อ่า ไม่ค่อยได้ใช้โมนานะคะ แต่ว่าก็อยากปั้นโมนาเหมือนกัน เคยมีคนทำคลิปนะคะ บอก บอกว่าโมนาเนี่ยนะ อ่า damage ไปถึงหนึ่งล้านเลยนะคะ ฟุยก็คิดๆเอาไว้นะว่า อืม แต่ว่าโมนาฟุยคง คงไปไม่ถึงนะ ก็เลยคิดว่า เอามาทำไมวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้อง น้องอุตส่าห์มานะคะ น้องเขาน้องยัง น้องเขายัง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ น้องเขาอยากมาอยู่กับเราใช่ไหม อ่า นี่แหละค่ะ ดีต่อใจ น้องไดโอนา ไดโอนะ ไดนะ ไดโอนะ ไดโอนะ น้องผู้น่ารักของฟุย ไป เดี๋ยวเราไปอัพดาวกันดีกว่า อ่า ปลดสองดาวของซูโคสนะคะเนี่ย แล้วก็ไปปลดสามดาวของลาเซอร์ โอ้ อันนี้ก็เวล skill ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ อืม อ่า ปลดสี่ดาวบาบาร่า แต่จริงๆก็ไม่ได้ปั้นบาบาร่าแล้วว่า เออ เสียใจ อันนี้ก็ปลดหนึ่งดาวเบนเด็ตนะ อันสุดท้ายคงจะเป็นปลดหนึ่งดาวของตัวน้ำแข็ง ซึ่งอ่านชื่อไม่ออกไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรเหมือนกัน อืม เอาละค่ะ น้องก็มาอยู่กับเราแล้วทั้งอัลเฟโดแล้วก็น้องโมนานะฮะ กัดฟันเบาๆแล้วก็ยังไงก็น้องก็มาดีกว่า ดีกว่าไม่มาใช่ไหม ในเล็กก็อาจจะแบบหวังดีลุกแต่ว่าเออไม่มาก็ไม่เป็นไร อ่ะ ยังไงก็ขอให้คลิปนี้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ยังไงก็แล้วเจอกันใหม่นะคะ ยังไงก็ Happy New Year ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน เย้ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ <laughs>